สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทำอุปกรณ์ไล่นกพิราบนะครับ ในลานข้าวหรือลานข้าวโพดของเรานะครับ ก็วิธีการทำไม่ยากเลยครับไปรับชมนี่ครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็มีเทเบิลไทนะครับ แล้วก็แก๊ปนะครับที่เป็นวง กระดาษทราย แล้วก็หัวเทียนเก่านะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นเชือกฟางนะครับ เราจะนำมาเพื่อที่จะเอามาต่อ ครับเราดึงเชือกกาวเชือกฟางนะครับ ออกมาเลยนะครับ เอามาทบกัน ก็ประมาณสัก 5-6 ทบนะครับ เมื่อได้มาก็ทำการตัด นี่ครับเมื่อเราทำเสร็จนะครับ เราก็จะนำมาติดด้วยเทเบิลไทนะครับ เราจะดึงให้แน่นนะครับ อย่าให้เขาหลุด นะครับก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ครับจากนั้นก็ฉีกเชือกฟางเราให้เป็นริ้วนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ พยายามฉีกให้เป็นริ้ว มันจะออกมาลักษณะนี้ครับ ก็เอาสามารถเอาไว้ไล่นกพิราบนะครับ ที่อยู่ตามลานข้าวโพดลานข้าวนะครับ ดีมากเลยครับ วิธีการนี้นี่ครับเมื่อเราฉีกก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ จากนั้นใช้กระดาษทรายครับ ขัดบริเวณตรงหัวนะครับ ให้เรียบนะครับ นี่ครับแค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ไล่นกพิราบ ในลานข้าวโพดลานข้าวเรานะครับ ก็จะนำแก๊ปที่เราซื้อมานะครับ ใส่นะครับตัดออก ให้เหลือทีละลูกลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปทดลอง ดูเลยนะครับ นี่ครับเรามาดูเลยนะครับเราไม่ต้องไปโยนก็ได้นะครับเราสามารถเอาไว้นี่ก็ปล่อยลงไปนะครับ นี่ครับเสียงดังนะครับนกได้ยินก็ตื่นแล้วก็บินหนีไปแล้วนะครับ นี่ครับก็ทดลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับเสียงดังฟังชัดนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ